มาต่อที่ อี พี สอง นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ Analysis เนี่ยตัวตัว Flat Slab เนี่ยมันมันผ่านแล้วเนาะก็ที่เหลือก็ไปดูค่าโมเมนต์ในพื้นนะครับ แล้วก็ไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เป็นตัวอาคารที่เป็นโรงงานเนาะที่ผมทำตัวโมเดลแล้วก็ใส่ตัว slab strip ที่เป็นตัว เอฟ อี strip ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาค่าเหล็กเสริมบนล่างได้อยู่นะ เพราะงั้นเราก็เอาแค่นั้นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้โมเดลตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบ flat slab แต่ว่าในกรณีที่เราจะโมเดลเนี่ยให้พื้นมันวิ่งผ่านหัวเสาได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของหลังคาบ้าง ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะงั้นให้เรามาที่ building set out นะครับ ให้เรา insert story ขึ้นมาอีกอันนึงเป็น ห้า เออเมื่อกี้ถ้าดูใน แคด เนี่ย ความสูงของยอดตรงนี้ก็คือ สองศูนย์ห้าหก นะ สองศูนย์ห้าหก ตัวเลขมันก็จะไม่ค่อยเต็ม สอง สองเมตรห้าเซนใส่เป็น สองพัน แล้วกัน สองพัน กับ เจ็ดร้อย ตรงนี้คือ เจ็ดร้อย นะ เจ็ดร้อย ตรงนี้คือ สองพัน เพราะงั้นก็จะเพิ่ม story ขึ้นตรงนี้มาอีก สองพัน นะครับ เป็นชั้นห้านะ เป็นชั้นที่ห้า สองเมตรนะครับ ประมาณนี้ ก็กดโอเคไป อ่ะ โอเค เมื่อกี้เรา analysis ไปแล้ว ตอนนี้ก็ไปที่ อืม ชั้นห้านะครับ ชั้นห้า อ่า ไปที่แปลน แล้วแปลนที่ชั้นห้า ประมาณนี้ ก็ทีนี้ไปดูแปลน แคด หน่อยนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันขึ้นยังไง อ่ะ ตรงนี้ว้าวไปหน่อยเนาะ ก็หลักๆเราก็ใส่ตัว main นี้ก่อน ใส่ main ตัวนี้ก่อน ซึ่งมันก็จะมี center อยู่ตรงนี้นะครับ center อยู่ที่ grid line C กับ D ครึ่งหนึ่งสามเมตร เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาสร้าง grid line เพิ่มที่ C กับ D ตรงนี้สามเมตรนะ offset ลงมา เอฟ สอง นะครับ เท่ากับลบ สามพัน อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือ center ของที่เราจะมาใส่ อ่ะ ไปดูหน่อยว่าเขาดีไซน์เหล็กเดิมไว้เท่าไหร่นะครับ อ่า ตัว อ่า บี เอส หนึ่ง อ๋อ บี เอส หนึ่ง นี่ไม่ใช่เสานี้นะ แต่เป็นเสาบนนี่นะ แต่ว่าพอมาดูตัวแบบขยายมันก็ อันไหนเอ่ย หน้าตัดคาน วี เอส ที นะ แล้วก็ บี เอส หนึ่ง โอเค อันนี้น่าจะเป็นเหล็กอาเสนะครับ วิ่งบนหัวเสาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาปรับแก้โมเดลมาอีกรอบแล้วกัน นี่นะ เป็น wide flange เป็น อืม เขียน wide flange นะ แต่ว่าหน้าตัดเป็นเหล็ก C ก็เนี่ย อันนี้เป็นเหล็ก C ตกลง อันไหนเป็น wide flange เหล็ก C อันนี้เป็น wide flange อันนี้เป็น C channel หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เอาตามเขานี่แหละ จะใส่ตามเขาไปเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมจะใส่ตัวนี้ก่อนตัว แฟงสองร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าจุดห้า โลนะครับ อ่ะ เอ่อ modeling beam wide flange เหล็กไทย อ่า wide flange คือตัวนี้นะ เหล็ก S นี่แหละคือ wide flange ร้อยห้าสิบ เจ็ดห้า หนักเท่าไหร่เมื่อกี้ ยี่สิบเก้าจุดหก อ่า ร้อยห้าสิบ เจ็ดห้า M สองร้อยห้าสิบ โทษที สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะ ยี่สิบเก้าจุดหก คือตัวนี้นะครับ ก็ select มา โอเค นะครับ แล้วก็น่าจะลากตั้งแต่ตรงนี้ เอ่อ ถึงตัวนี้หรือเปล่า ขอดูก่อน อ่ะ ก็ประมาณนี้ จบแค่ตรงนี้นะ จริงก็จบนี่ แต่ผมจบเนี่ย ไม่เป็นไร จริงก็จบแค่นี้ จบที่ center นะ ตรงนี้เป็นเหล็กรางน้ำยื่นออกไป ขอดูรูปด้านหน่อย section นะครับ อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จบตรงนี้ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเป็นตัวงอกออกไปนะครับ ไปใส่เป็นเฟรมแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีคานนะ นี่ เนี่ยก็มีคานตลอดแนวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเหล็ก wide flange เอ้ย เหล็ก เหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำอีกทีนึง โอเค ก็ใส่จันทันก่อนแล้วกัน จันทันก็ใส่สองข้างเลย แบบนี้ อ่า มาถึงแค่ตรงนี้ อ่า นี้ก็ใส่ไปส่วนอันนี้ อันนี้ อ่า มันจบแค่เสาต้นนี้นะ นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ นี่ แล้วก็เสาแค่ตรงนี้ อ่า มานี่ต่อนะครับ แล้วก็ อันนี้ อ่า จากที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จากนี่ถึงนี่ อ่ะ ดูที่ สามดี ก็ประมาณนี้นะครับ ยื่นประมาณนี้ โอเค อ่า มาที่แปลน ทีนี้เมื่อกี้มันมีเสาด้วย จริงๆแล้วมันมีเสาขึ้นมารับทั้งหมดเลย ก็จะ copy เสาต้นเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ย copy เสาตัวเนี้ย แล้วก็มาที่ อ่า generate ตรงนี้นะครับ สี่ขึ้น ห้า โอเค นะครับ โอเค แล้วก็เสาชุดนี้ ถ้าดูตาม ตามตัวเนี้ย เอ่อ จริงมันก็จบที่ชั้นห้า แล้วก็จะมีเสาเหล็กเป็น wide flange เหมือนกัน สองร้อยห้าสิบ ก็ ยี่สิบเก้าจุดห้า ก็เหล็กตัวเดียวกันเนาะ อ่ะ ตรงเนี้ยผมก็จะแก้ แก้หน้าตัดเสาตรงนี้ ทีนี้ อ่ะ section property นะครับ เอ่อ นี่ edit section material เนาะ แก้เป็น steel wide flange เอาใหม่ คลิกขวา steel wide flange ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัวนี้ select โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางการหมุนวางก่อน โอเค วางถูกแล้ว วางท่านี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ก็ใส่หมดทุกต้นแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวอีกอันหนึ่งก็คือเหล็ก เหล็กที่วิ่งพาดตรงนี้นะครับ เอ่อ ไปที่ชั้นห้า ไปที่ Modeling ไปที่ Beam ไปที่หน้าตัดเนาะ เป็นเหล็กรางน้ำอ่า เป็นเท่าไหร่เอ่ย รางน้ำ ร้อยห้าสิบ เจ็ดห้า สิบแปดจุดหก รางน้ำ ร้อยห้าสิบ สิบแปดจุดหก ตัวนี้ โอเค ถูกแล้ว select นะครับ โอเค แล้วก็ลากจากนี่นะ มาถึงนี่เลย แล้วก็หั่น อ่ะ โอเค นะครับ ได้แล้วหนึ่งชิ้น ลากต่อชิ้นนี้นะครับ โอเค จริงๆก็คุมแบบนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่ อันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ลากอันนี้ต่อ อ่ะ อย่างนี้ก็จะแม่นกว่าเนาะ นี่นะครับ ตอบเยอะนะครับ เพราะว่ามันหัน member ออก อ่ะ โอเค นะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เราไม่ได้หันถูกแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อด้วย ต่อด้วยการกดให้มันเอียงลงนะครับ มาที่ชั้นห้าเหมือนเดิม เราจะมาสร้างตัว plan definition เลือกแบบ pick axis เลือก A หนึ่ง G แล้วก็ สิบ A โอเค หนึ่งชิ้น ต่อจากชิ้นต่อมาก็คือเป็น G เป็น หนึ่ง เป็น F เป็น เก้า เป็น G นะครับ แล้วก็ต่อด้วยชิ้นเล็กๆตัวนี้ ก็เป็น G เป็นตัวนี้ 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 แล้วก็เป็นตัวนี้ โอเค ได้เป็น สาม พี แล้ว ทีนี้ อืม ตัวนี้เราจะกดลง พี หนึ่ง ก่อนครับต้องคลิก พี หนึ่ง ถ้ากำหนดนะครับกำหนดตรงจุดหนึ่ง เป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็จุดสองก็เป็นจุดนี้ อ่า จุดนี้นะครับ จุดสามก็เป็นจุดอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นจุดนี้แล้วกันนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น เอ่อ สองพัน เหลือ เจ็ดร้อย ก็เป็นลบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ อัปเดตนะครับ แล้วก็กด move to plane move member to plane yes อ่า ลองดู นี่นะ มันก็จะกดเอียงให้เราแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวรางน้ำเดี๋ยวเราก็ต่อยืดออกมา แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง มาอีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ slope มันไม่เท่ากัน แต่ว่า เอ่อ เนี่ย เนี่ย มันเอียงแบบเนี้ย ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น เจ็ดร้อย เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ สองพัน ก็เป็น ศูนย์ ตรงนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ โอเค มาฝั่งนี้บ้างนะครับ แล้วก็ปรับตัวหนึ่งเป็นตำแหน่งนี้แล้วกัน center เนาะ นี่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นลบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้กำหนดเป็น สอง อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ สาม ก็ให้มันอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ตรงนี้เนาะ อ่ะ กดอัปเดตนะครับ อ่า สามเป็นศูนย์ แล้วก็ move to plane move to plane โอเค มันก็จะเอียงให้เราแบบนี้ เห็นไหม อ่า ก็เหลือเฉพาะชุดเล็ก อ่า ชุดเล็กชุดนี้ อ่า ที่ชุดเล็กชุดนี้มันจะเอียงเท่าไหร่เนี่ย ก็คลิกเสาตัวนี้มาดูนะครับ ก็ลบสองหกศูนย์นะครับ สองหกศูนย์ อ่า มาตัวนี้ต่อ ตัวท้ายแล้ว ก็สามขึ้นมา ก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตั้งตรงนี้เป็น หนึ่งแล้วกันนะ หนึ่งอยู่ที่เดิมก็ หนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับ สองก็เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็เป็นลบ อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว สองหกศูนย์หรือเปล่า อ่า อัปเดตนะครับ แล้วก็ move to plane อ่า โอเค ขอเช็คอีกทีนึง ตัวนี้ สองหกศูนย์ ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ถูกต้องนะครับ ก็จะได้ อ่า ประมาณนี้มาเห็นไหม อ่า จริงๆก็ไม่ได้ยากนะ มันอยู่ที่เรา create มันขึ้นมานี่แหละ ทีนี้ก็มาใส่ตัว purlin ครับ ใส่ purlin ให้มันก่อน purlin ตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้ ถึงตัวนี้ อ่ะ ก็เป็น เอ่อ จริงๆแล้วผมจะใส่เป็นเหล็กกล่องนะ เพราะว่า ไอ้เหล็กตัว C มัน ไม่ผ่าน ทีนี้สแปนมันตั้งหกเมตร ก็ใส่ไปสักร้อยห้าสิบแล้วกัน สัก สองจุดแปด โอเค โอเค ตรงนี้ หนึ่งเมตร อ่ะ อันนี้จะใส่ไปก่อน เทคลอตตรงนี้ก็เหลือแค่ อ่ะ สองตัว ใส่สองตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เดี๋ยวนะ อ่า นอนเป็น auto fit จริงก็ต้องใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ ตามเขา แล้วก็ใส่ตัว เทคลอตไปสองตัว โอเค อ่ะ ได้มาแล้ว ไปฝั่งนี้ อ่า ทีนี้ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสั้น เลือกตัวนี้กับตัวนี้ ทีนี้มันจะเป็นประมาณนี้ เราต้องมาปรับตรง เป็น short อ่า มันดันมีตัวเดียวเนาะ โอเคไปก่อน อ่า ถ้ากดลองมันจะเป็นอย่างนี้ Purlin cannot โอเค cancel ก่อน อ่า เอาใหม่นะครับ เลือก Purlin เลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้ มันไม่ถึงเมตรนะ มันไม่ถึงเมตร ก็เลย ลองปรับดูก่อน อืมอืมอืม จริงมันต้องใส่ด้านใหญ่ ใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ซึ่งตัวนี้ จะลบตัวนี้ออก จะลบตัวนี้ออกนะ ปึ๊บ ใส่ใหม่ Purlin เลือกตัวนี้ กับเลือกตัวนี้ แล้วก็ใช้เป็น longer อืม เอาใหม่นะครับ มันต้องใส่ได้ อืม ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ใส่มาอีกทีนึงนะครับ มันต้องใส่ได้นะ อืม ตัวนี้ขอลดตัววนลงมาหน่อย ตัวนี้อาจจะเป็นสักสามร้อย นะครับ ลดนี้ลงมาหน่อย โอเคนะครับ อ่า เยอะไป ก็ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ โอเคนะครับ ตัวนี้ ก็ลดมานิดนึง ก็ ลดตัวนี้เป็นสามร้อย โอเคนะครับ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังใส่ตัวนี้ไม่ได้นะ ใส่ตัวนี้ไม่ได้ นี่ขอลบออกไปก่อน อ่า ตัวนี้ก็ลบไปก่อน จะลองใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ จำค่าเดิม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ซึ่งเราเลือกตัว shorter อืม ไม่ขึ้น เดี๋ยวขอลบนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อืม โอเคนะครับ ได้ละ เอ่อ ตัวนี้ คลิกทีตัวนี้เท่ากับ สองร้อย สามร้อย ตัวนี้ก็ สองร้อย สามร้อย ก็ไม่เป็นไรนะครับยังอยู่หน่อย จริงๆก็ปรับได้นะ จะปรับตรง นะครับ อาจจะปรับเป็น สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ตัวบน ตัวล่างก็อาจจะเป็น ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ตัวบนก็เป็น สามร้อย ประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงแล้ว ทีนี้เราก็จะมา ตัวนี้ขาดไปตัวเมื่อกี้ใส่คืนนะครับ ใส่คืน ไอตัว อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าถ้าอย่างนี้เราก็อาจจะต้อง ปิดตัวแพลนไปก่อน อ่า แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่คืนนะครับ ตัวนี้ ที่เราบอกไป โอเค ดูซิ อ่า ประมาณนี้ก็ได้ละนะครับ ทีนี้ ตรงสันจั่ว อ่า ประมาณนี้ไม่มีเหล็กซีเนาะ เรียบร้อยปึ๊บ อ่ะ ดูโปรต้า อ่ะ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดเซฟนิดนึง อ่ะ ทีนี้เราเดี๋ยวเรามาใส่ตัว cladding ให้มันเพื่อจะใส่โหลดให้หลังคาเนาะ อ่า cladding ใส่ตัวนี้ก่อน โอเค ก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ใส่ตอนนี้ โอเค ใส่ตอนนี้ โอเค อ่ะ ที่เหลือก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่โหลดนะครับ ใส่โหลดให้มันคลิกขวา edit load อ่า ตัวนี้ G uniform ปึ๊บ อ่า ตัวนี้ครับ สาม ใส่เผื่อนี้ก็ได้ครับ สามสิบ นะครับ แล้วก็คุม อ่า แล้วก็ใส่ Q สามสิบ เหมือนกัน แล้วก็คุม โอเคนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น อ่า มามาแตะดู สำคัญกับมามาแตะดู ปึ๊บ เอาใหม่ แตะ นี่ อ่า โอเค มีแล้วนะ เอฟ แซด G กับ Q นะครับ สามสิบ กิโลกรัม แล้วก็มาใส่ตัวนี้ต่อ คลิกขวา edit load uniform สามสิบ คุมนะครับ แล้วก็ปรับเป็น Q สามสิบ แล้วก็คุม โอเค ทีนี้นะครับ edit load อ่า G uniform สามสิบ นะครับ แล้วก็คุม แล้วก็ Q คุม โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้ มันจะมี อ่ะ ตรงนี้ Load Editor จะมีคำสั่งใหม่เข้ามาดูนะ เงี้ย เงี้ย เพื่อเราจะมาเช็คโหลดอย่างเงี้ยนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ย เราได้ใส่โหลดไปหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ หาวิธีการใหม่ทีนะ cancel ไปก่อน มาที่ Story ห้า ครับ Load Editor เนี้ยนะครับ เรามาแก้ภาพรวมได้ แก้ภาพรวมได้ ก็จะมีในส่วนของ Cladding เห็นไหม ก็จะมีโหลดตัวนี้ อ่า นี่ นะครับ แล้วก็คลิกออกมา ก็จะมี G มี Q อย่างเงี้ย เราก็ดูได้นะครับว่าเป็นโหลดอะไรบ้างนี่นะครับ ก็จะมีตัวเลขให้เราอยู่ว่า G สามสิบ เนี่ย อ่า ใครที่บอกว่าตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบได้นะ นี่นะการตรวจสอบโหลดที่ กระทำบน แผ่นหลังคานะครับ แล้วก็มาดู cladding ตัวต่อมานะครับ อ่า cladding ตัวต่อมาอย่างเงี้ย นี่ตัวเลขอยู่นี่นะครับ แดงๆนี่อยู่นี่นะครับ แล้วก็ cladding ตัวต่อมาเป็นตัวนี้ อ่า แล้วก็ดูได้ อันนี้ก็สามสิบนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ถ่ายลงแบบนี้ โอเค เรียบร้อย นี่ก็ดูตรงนี้ได้นะ กด โอเค แล้วก็กดเซฟอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยสำหรับตัวหลังคานะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ใส่พวกผนังอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาใส่อีกทีกด analysis เช็คอีกรอบนะครับ มัน ถ้ามันเคย analysis ได้ มันน่าจะ analysis ต่อได้เนาะ อ่ะ ลองกดดู ก็ขั้นตอนนี้น่าจะเป็น ขั้นตอนที่เพื่อนๆก็นั่งรอลุ้นใช่ไหมว่า Error มันจะคืออะไร แล้วจะไปหาวิธีแก้ Error แบบไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราตั้งใจทำโมเดลไปเรื่อยๆตาม step นะ ส่วนมาก Error มันก็จะมีบ้างอะไร แต่ว่าถ้าเราก็จะรู้ทำบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าจะแก้ Error ยังไง อันนี้ผ่านแล้วนะ อ่ะ ขอเช็ค Analytical Model นิดนึง อ่า ประมาณนี้ โอ้แจ๋ว ดู ดูครับว่าตรงไหนมัน หลุดร่วงไหม อ่า ก็ไม่มีนะ ถือว่ามัน มันโยกไปด้วยกันนะครับ ถือว่าโยกไปด้วยกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เช็คโมเมนต์อะไรพวกนี้ได้ ก็จะหนักกับพื้นนะครับ เพราะว่าพื้นมันใช้วิธีการประมวลผลหนักไปหน่อยนะครับ ก็โอเคนี้ก็กด save ก็อันนี้ก็น่าจะโดยรวมก็น่าจะได้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ อาจจะมาทำเพิ่มอีกนิดนึง นี้ก็เดี๋ยวขอปิดตัวซีนตัวล่างไปก่อนนะ ปิดทั้งหมด โอเค ครับ อ่ะ ให้ดูขาวๆ แล้วปรับ story มาที่ศูนย์ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็จบโมเดลประมาณนี้ก่อน อ่า แล้วก็จบ Reloading Review ที่ตรงนี้ไว้ ประมาณนี้ ให้มันดูสวยๆนะ แล้วก็จะจบภาพนี้ไว้ กด save อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะมาใส่เป็นพวกกันศาสตร์แล้วกันเนาะ กันศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ใส่ผนัง โอเคครับ